รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับ กับเวลาใหม่ของรายการเราคือตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปทุกเช้าวันอังคารแบบนี้ทางช่อง สิบเอ็ด ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับในสัปดาห์นี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมหนึ่งในสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งนะครับที่เขามีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างน่าสนใจครับก็คือเป็นสหกรณ์ดีเด่นในทุกด้านผู้นำบริหารครบวงจรบริการอย่างเป็นมิตรคิดเฉลี่ยคืนผลกำไรบริการประทับใจด้วยน้ำใจสหกรณ์ครับสหกรณ์แห่งนี้นะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของการเน้นผลประโยชน์ของสมาชิกภายในสหกรณ์เป็นหลักผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันผ่านการทำโครงการที่มีความหลากหลายนะครับเพื่อให้สมาชิกทุกคนมีความกินดีอยู่ดีนั่นเองนะครับสำหรับสหกรณ์ที่ว่านี้นะครับนั่นก็คือสหกรณ์นิคมวังพระธาตุจำกัดที่จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ครับน้องนิชาจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมถึงที่นั่นเลยตามผมไปชมพร้อมกันเลยครับ
สหกรณ์แห่งนี้เป็นสหกรณ์ เช่าซื้อมาก่อน รุ่นเช่าซื้อสหกรณ์นิคมที่มีความใกล้ชิด มีความใกล้ชิดกับสมาชิกมากนะครับที่ที่ เมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนที่เขามีการเช่าซื้อที่ดิน และสหกรณ์ก็ได้ดูแลสมาชิกตั้งแต่เกิดเกิดจนตายนะครับ เนี่ยคือจุดจุดจุดที่ที่สำคัญที่ทำให้สหกรณ์แห่งนี้มีความเจริญพัฒนามามาถึงทุกวันนี้ ถ้าเรื่ององค์ความรู้เนี่ยก็ทุกแห่งแล้วก็เรื่องอบรมอบรมให้ความรู้เรื่องเรื่องหลักอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์ก็เป็นพื้นๆของทุกแห่ง แล้วก็ที่นี่อาจจะเน้นเรื่องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงบ้างต่างๆบ้างก็ก็เป็นจุดเสริมเข้าไป จุดแข็งสุดที่ได้รับรางวัลก็เรื่องเรื่องน่าจะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจกับการบริหารจัดการ ธุรกิจก็ก็สิ่งที่ที่กองอยู่ข้างหลังนี่ก็คือธุรกิจรวบรวมผลิตผล ซึ่งเป็นเป็นจุดเด่นของสหกรณ์แห่งนี้ที่รวบรวมข้าวเปลือกได้ได้ ปริมาณพอสมควรเลยเป็นจุดจุดเด่นจุดแข็งที่ที่สหกรณ์แห่งนี้ ได้ดำเนินการประสบประสบผลสำเร็จและการบริหารจัดการเรื่องที่ว่าเรื่องเรื่องเรื่องเงินทุนเรื่องเงินฝูงเงินฝาก ที่สมาชิกศรัทธานะครับแล้วก็เอาเงินมาฝากที่สหกรณ์ก็สหกรณ์สามารถบริหารจัดการเรื่องเงินทุน เรื่องการดำเนินธุรกิจ สหกรณ์ทำให้สหกรณ์แห่งนี้ประสบผลสำเร็จ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นิชานิชรัตน์วงหาโคตรค่ะ วันนี้ค่ะนิชาขออาสาพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับสหกรณ์นิคมวังพระธาตุจำกัดจังหวัดกำแพงเพชรค่ะสหกรณ์นี้จะเด่นในเรื่องใด และมีความน่าสนใจอย่างไร ไปหาคำตอบพร้อมกันกับนิชาค่ะ ตามมากันเลย สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อสุพจน์
อยากจะทราบว่าคุณลุงเป็นสมาชิกมาแล้วกี่ปีคะ
ปีหนึ่งเจ็ด
ประมาณหนึ่ง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนั่นเองโอ้โหนี่ก็เรียกว่าหลายปีมากๆแล้วเริ่มแรกนี่มีสมาชิกประมาณกี่คนคะตอนเริ่มก่อตั้ง
ครับ ก็ ก็ประมาณ ร้อยกว่าครอบครัว
หนึ่งร้อยกว่าครอบครัวเลย
ครับ
ค่ะแล้วเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณลุงก็เหมือนกับซื้อที่ดินไปแล้วเรียบร้อยด้วยเป็นของตัวเองแล้ว
ครับครับ เป็นของตัวเอง
อืมไปประมาณกี่ไร่อะคะ
ก็ประมาณสามสิบไร่
ใช้เวลากี่ปีคะกว่าที่เราจะเช่าแล้วก็ซื้อได้
ก็ประมาณสิบกว่าปี
อ๋อสิบกว่าปีเลย
สิบกว่าปีเหมือนกันเช่าเข้ามาเรื่อยๆ
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีชีวิตความเป็นอยู่เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ ก็ ก็ดีขึ้นเยอะ
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
สบาย สบายใจขึ้นเยอะมีที่ที่ทำกินก็
แต่ว่าเมื่อก่อนทำทำนา
เมื่อก่อนก็ทำนามา
ค่ะ
พอหยุดมากก็หยุด
จากการรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นสหกรณ์แห่งนี้ค่ะได้ให้ประโยชน์อะไรแก่คุณลุงและครอบครัวบ้างคะ
ก็ได้ทุกอย่างนะก็ตรงนี้นะเขาแต่ก่อนเขาก็ช่วยทุกอย่างพอเราขาดเหลืออะไรก็มาปรึกษาแต่ก่อนก็
ค่ะยกยกยกตัวอย่างให้ฟังสักอันหนึ่งได้ไหม
มา สมมติว่าเราขาดเหลืออะไรก็มาปรึกษาแต่ก่อนมากู้
อ๋อเหมือนกับมากู้เหมือนกับมากู้ไปทำทุนอีกทีหนึ่ง
กู้ไปก่อน กู้ เหมือนไปทำทุนทำธุรกิจทำเราจะทำอะไรก็
ใช่ไหมคะ
นี่ทุนเราไม่พอก็มากู้แต่ก่อน
อืมตอนที่คุณลุงทำนาอยู่สหกรณ์แห่งนี้เนี่ยมีโครงการพิเศษอะไรช่วยส่งเสริมอาชีพเสริมให้คุณลุงบ้างไหมคะ
เขาก็ส่งเสริมให้เราจะเลี้ยงอะไรก็ได้เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรปลูกอะไรก็ได้
อืม เหมือนกับเป็นช่วงที่เว้นจากการทำนาเนาะ
เป็นแต่การทำนาเราก็
แล้วก็มาอาจจะปลูกผักหรือไม่ก็เลี้ยงสัตว์
ปลูกผักเออปลูกผักปลูกอะไร